หนัก
ดีแลนลองเพลงใส่ไมค์พี่ได้เลย
มีแล่นจะคว้ามาอีกแล้ว
เอาอันไหนลูกดีแลนถืออันไหนลูก
ดีแลนเอาไม้ไหนดีลูกชอบมากเลย
เออดีแลนชอบไหม
ชอบไมโครโฟนมากเลย
เอาไม้ต่ำลงนิดนึงค่ะพี่พี่ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ชอบชอบดีแลนชอบไหม
อ่ะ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 
เอาสีไหนดี
เยอะแยะเลย
เออ
เอา
โอเค
อ่านาน
อ่าโอเคนะคะกล้องพร้อมไหมคะ กล้องพร้อมนะ
วันนี้ออกงานทั้งครอบครัวเนาะ
ครับ
อ่ะ
ก็สนุกดีค่ะดีแลนชอบไมค์มากค่ะ
<laughs> นี่สนุกครับก็ถือว่าเป็นงานที่เหมาะกับพวกเราเพราะเราก็นิยมใช้แล้วก็รับประทานสิ่งที่เป็นออร์แกนิกนะฮะเพื่อสุขภาพสมัยนี้หาซื้อง่ายแล้วราคาก็ก็ก็ไม่แรงเหมือนแต่ก่อนเพราะฉะนั้นจะ
ระวังมือโดนขูด ป้ายนะ
ใช่
เป็นข้าวจะเป็นน้ำจะเป็นผักผลไม้ก็สบายๆครับ
ค่ะ
ดีเลย
ก็ก็เลือกให้ลูกได้เป็นออร์แกนิกด้วยก็จะดีค่ะใช่ก็อย่างอาหารเด็ก
เดลเลนก็ชอบมาก
อ่า
ก็จะเลือกเป็นแบบออร์แกนิกนะคะ
อันนี้เป็นควงน้องนี้แน่นออกงานครั้งแรกปะคะหรือว่า
ค่ะก็พร้อมหน้าพร้อมตากันครั้งแรกค่ะ
ใช่ฮะถ้ามา
เอาอันไหนลูกเอาอันไหนครับ
ถ้าทางครอบครัวคือเป็นครั้งแรกเลย
เอาไหนครับ
ค่ะ เอาอันไหนลูกเอาอันไหนเอาอันไหนแอ
เอา ไหนลูกเอาไหน
ะ
เอาอันไหนครับ อ่ะให้พูดถึงงานที่นี่เลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นงานที่ รวบรวมพวกผักเอ่อแล้วก็ของใช้ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกได้เยอะมากนะคะก็อย่าลืมมาดูกันนะคะก็ใครที่รักสุขภาพนะคะแล้วก็อย่างเดียเองเนี่ย
อ่า
<laughs> อย่างเดียเองเนี่ยทำสมูทตี้ทุกเช้าอยู่แล้วนะคะก็ต้องใช้พวกผักผลไม้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วที่ไม่มีสารเคมีนะคะในงานนี้ก็เรียกว่าครบทุกอย่างเลยจริงๆ
แสดงว่าเหมาะกับสาย healthy ที่ชอบเลยถูกปะคะ
ใช่ครับแน่นอนฮะ
ค่ะ งั้นให้พี่แมทธิวชวนคนมาร่วมงานในครั้งนี้เยอะๆหน่อยค่ะ
อย่าลืมแวะมาที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับมีผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกแล้วก็ natural มากมายเลยจะเป็นอาหารการกินหรือจะเป็นน้ำต่างๆรวมไปถึงของใช้ในบ้านการล้างจานล้างขวดนมที่ที่เป็นของลูกเราอ่ะเราต้องใช้ของที่ที่ดีไว้ก่อนผมว่าปลอดสารเคมีออร์แกนิกจะจะดีที่สุดครับแวะมามีเยอะจริงๆครับเชิญครับ
พี่เดีย อ่า
อ่ะถามถึงการออกงานเป็นครอบครัวนิดนึงค่ะเป็นไง
อ่าให้พี่เดียค่ะ
ครับ
บ้างคะอันนี้ครั้งแรกเนาะพี่ทิว
ครั้งแรกก็สนุกแล้ว
ก็จะวุ่นหน่อยๆอะไร
ชอบไหมลูก
ก็จะวุ่นหน่อยฮะจะเล่นจริงๆแล้วเขาก็โชคดีเขาเจอคนเยอะอยู่แล้วแหละ
ชอบไหมครับ ใช่ก็ไม่ไม่ค่อยกลัวคนค่ะ
ที่บ้านจะมีคน ไม่กลัวไม่กลัวเขาจะก็จะ happy
ค่ะ
ค่ะเออ
คิดว่าเป็นงานที่เหมาะสมกับเรางานที่จริงๆแล้วมันเราเราใช้ชีวิตแบบว่าเพื่อสุขภาพจริงๆอาหารการกินออกกำลังกายมันมันคือสิ่งที่เราเราทำจริงๆก็เลยอ่า
อืม
อยากมาส่วนตัวอยากมาอยากมาอยู่แล้วแหละที่นี่ซื้อซื้อนู่นซื้อนี่แล้วก็ได้ของใช้แน่นอนครับ
เอ่อถ้าออกเป็นครอบครัวก็คือจะแบบนานๆทีอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่แมท
ใช่ครับก็ ออกครั้งหนึ่งก็ก็ ก็จะเหนื่อยหน่อยนะก็เลย
เออ
อ่าอ่าฉี่
เออ อ่ะ
โอเค
โอเค
ชอบทุบหัวแม่
เออ
มีบ้างครับมีบ้างครับมีบ้างครับ
แต่ก็ยังไม่ได้รับ
แล้วก็เอาตามที่ที่เหมาะสมอะครับที่เหมาะสมครับ
อย่างก่อนหน้านี้เห็นเหมือนบอกว่าพี่แมทจะค่อนข้างห่วงน้องอะไรอย่างงี้
ครับ
ก็ยังหวงอยู่เหมือนเดิม
นี่ก็ <laughs> ก็จริงๆแล้วแรกๆไม่ค่อยอยากจะให้เยอะเพราะว่าเขาเขาเขาเด็กมากอะแล้วก็คือเด็กมันก็เดี๋ยวไปไปเจออะไรแล้วก็มันอาจจะ
ไม่สบายได้อะไรเงี้ย
ตัวตัวเขาจะจะเหนื่อยฮะตัวเขาจะลำบากเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหมือนฉลองครบหนึ่งปีแล้วฮะ ฉลองหนึ่งขวบก็ก็ให้ออกงานหนึ่งละ happy
เออเออเออ happy happy
ไม่รู้ชอบ เหมือนจะชอบนะเหมือนจะชอบนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณพ่อฝากแล้วให้พี่ลิเดีย
ครับ วันเกิดน้อง
เดี๋ยวก่อนพี่ลิเดียพูดไม่ได้เลย
วันเกิดน้องดีฮะจริงๆแล้วเขาก็โอเคแต่ว่าวันนั้นไม่ค่อยสบายมันไม่ค่อยสบาย
ใช่วันนั้นเขาเป็นไข้ค่ะก็เป็นไข้เขาก็เลยงอแงนิดนึงตอนเป่าเค้กใช่
เป็นไข้
ค่ะ
ค่ะ
อ่าให้นิดนึงแล้วกันค่ะในฐานะเป็นแม่ด้วยและรัก
ก็เลย
ค่ะ
สุขภาพด้วยให้พี่เดียเชิญชวนคนที่รักสุขภาพแล้วก็ดูแลลูกของพี่เดียมางานนี้เลยค่ะ
ค่ะก็ใครที่ชอบอาหารออร์แกนิกอาหารที่เป็นสุขภาพนะคะรวมถึงของใช้ด้วยนะคะก็อย่าลืมมาที่งานที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะก็มีครบทุกอย่างในที่เดียวเลยนะคะมาดูกันค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะเราอัปเดตข่าวกันต่อค่ะ
ต่อค่ะวันเกิดค่ะพี่นอกจากเป่าเค้กแล้วมีอะไรพิเศษให้น้องไหมคะพี่เดีย
สำหรับลูกเหรอคะ <laughs> ก็
มีมีมีญาติญาติแล้วก็เพื่อนๆแวะแวะมาเยี่ยมครับ
ใช่ค่ะ
แม่ลูก
น้องเป็นยังไงบ้างคะตอนที่เป่าเค้กรู้เรื่องหรืออะไรบ้างไหมคะแบบว่าตื่นเต้นไหม
ตอน ตอนร้องเพลงปุ๊บเขาก็จะแบบหืมอะไรเกิดอะไรขึ้นก็กำลังงงเพราะว่าหลายๆคนร้องเพลงพร้อมกันแบบ Happy Birthday อ่า
ใช่ ใครปิดไฟ ปิดไฟร้องเพลงกันก็ก็สนุกแต่อย่างที่ว่าคือเขาก็เจอคนเยอะเขาก็ค่อนข้างจะชินแล้วแหละ happy
มีของพิเศษอะไรให้น้องไหมคะ
อ่าส่วนตัวเรา ก็มีเป่าเค้กแหละแล้วก็มีกำลัง่ใจคนคนอื่นๆญาติญาติก็จะมีมีของฝากนิดหน่อย
ไม่ ใช อ๋ออ๋อมี มีมีเปิดบัญชีบัญชีออมทรัพย์ให้ลูกไว้แล้วค่ะ
สงสาร
เขาจะได้เขาจะได้เอ่อคือเราเองเนี่ยก็เหมือนอยากจะออมไว้ให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไงลูกอะไรครับ จะเอ๋เหรออาจะเอ๋
จะเอ๋ จะเอ๋
จะเอ๋
จะเอ๋
ใช่ก็เก็บไว้ให้ลูกด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเปิดไว้ให้
เงินที่เปิดบัญชีคือจากการที่น้องออกงานรับงานอะไรอย่างงี้
โอ้
ก็ไม่หรอกค่ะก็เราเองก็เหมือนแบบ อาจารย์ลูก
อยู่นี่อยู่นี่
เคลียร์หัวแป๊บนึงได้ไหมคะ เดี๋ยวนะ
โอ้ ที่นั่นง่วงนอน
ไปแล้วหนีแล้ว
ไหวไหมไหวไหม
<laughs>
งั้นงั้นอยากให้
ฝากน้องไว้ไหม
ได้ให้น้องเสิร์ฟ
อ้าวมา
โอเคไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้ว
สวัสดี
อ่ะร้องต่อ
ท่าน
จะเป็นดาราจะง่วงไม่ได้
<laughs> ต้องไม่เหนื่อย
เป็นดาราง่วงไม่ได้
ต้องไม่เหนื่อย
เอาไม้อย่างเดียวเลยไม่ก็
อีกทีไหมคะได้ไหมสะดวกไหม
อ่ะไปลูกไป
เดี๋ยวไปอินเสิร์ตก็ได้ค่ะ
เออเดี๋ยวตอน insert ค่อยมาอุ้มอีกทีก็ได้
อินเสิร์ตให้อุ้มก็ได้
โอ้เดเดแม่แม่
ไม่ยอมไม่
ไม่ไปไหนไม่ไปไหน
แม่อยู่ต่อแม่
ยอม โอเคค่ะกัน
อ่ะอ่ะเรื่องของการฝากเงินเมื่อกี้ค่ะ
อ่ะออมเงินเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็คิดว่าเปิดไปให้เขาก็ดีอะค่ะ ก็มันมีค่าใช้จ่ายเยอะในในการที่จะมีลูกคนหนึ่งก็มีทั้งค่าเรียนค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเออเราก็ออมมาให้เขาเลยดีกว่า
อันนี้ถือเป็นหกหลักหรือกี่หลัก
ก็คือมีเงิน
โอ้ย <laughs> ก็ก็ไม่ขนาดแบบว่าเยอะอะไรมากมายค่ะ ก็เหมือนเป็นก้อนแรกสำหรับวันเกิดปีแรกของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือต่อไปจะมีเงินค่าตัวอะไรน้องเวลาออกงานก็ตรงนี้ด้วยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็คงเก็บไว้ให้เขาค่ะ เพราะว่าก็เป็นชื่อเขาเลย
จริงๆเอ่ออย่างงานติดต่อมาเยอะนี่พี่พร้อมจะให้น้องออกไหมอะ
อ่ามันก็ต้องแล้วแต่งานนะคะว่างานไหนเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างงานวันนี้มันก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของพวกเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มีงานอื่นๆติดต่อเข้ามาอีกไหม
มันมีได้งาน
มันก็มันก็มีเรื่อยๆอะค่ะ แต่เราก็ก็ดูว่างานไหนเหมาะมากกว่าค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่
เขาเป็นหัดกุหลาบก็คือมันจะหัดกุหลาบมันก็จะเป็นเหมือนเป็นไข้สามวัน แล้วพอเอ่อไข้หายปุ๊บเขาก็จะเป็นผื่น แล้วเสร็จก็หายค่ะ
จริงๆมันอันตรายอะไรยังไง
ก็ไม่อันตรายค่ะ ก็แค่แค่ดูเรื่องของไข้เท่านั้นแหละค่ะ ก็เช็ดตัวแล้วก็อย่าให้ไข้ขึ้นสูงเท่านั้นก็โอเค
มันเป็นโรคแบบของเด็กอะไรอย่างงี้เลยไหม
คือเด็กทุกคนเขาบอกว่าตั้งแต่หกเดือนถึงสามขวบต้องเป็นทุกคนค่ะ
ตอนแรกคุณแม่ตกใจไหมคะเห็นน้องเป็น
ก็ตกใจเพราะว่าพ่ออยู่ก็ตัวร้อนขึ้นมาค่ะ โอ้มันมีร้อนง่วงนอนลูกง่วงอยู่ ใช่ค่ะก็
อย่างนี้ต้องเป็นห่วงค่ะเวลาน้องแบบออกงานเพราะว่าบางทีเด็กอาจจะแบบน้องเป็นไม่สบาย
ใช่ก็ก็ต้องคอยระวังเพราะว่าเด็กก็เหมือน sensitive กับอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ ก็จะไม่สบายง่ายมากค่ะอย่างเมื่อกี้นั่งอมอมไม้แล้วก็โอ๊ยตายแล้วลูกจะไม่สบายไหมเนาะเสียวอยู่เหมือนกันค่ะ
เออแม่
ค่ะ
มีคนทายว่าเป็น โมว่าโมว่า
โมว่าเหรอ
โมว่า
มันมีเป็นโมว่าหรือเปล่าลูก
โมว่าใครคะ
ใช่เปล่าลูก มันมีใช่โมว่าไหม
<laughs>
มีแบบว่า
<laughs>
สงสัยกันในกระทู้ในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ก็ต้องก็ต้องติดตามรายการแล้วก็ดูตอนเปิดหน้ากากค่ะ
เพราะ
ใช่ไหมครับ
มีคนมาถามเยอะไหมคะ
ว่า มีคนทักอยู่เรื่อย
คนถามเยอะค่ะคนถามเยอะ แต่จริงๆเขาก็ถามตั้งแต่แบบ เออเดียใช่หน้ากากเอ่อเต่าหรือเปล่า ใช่หน้ากากปะการังหรือเปล่า ยันซูโม่จริงๆก็ถามแต่ซีซั่นแรกด้วยแหละค่ะ
เรา
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนตัวพี่เดียได้ดูหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะติดตาม
ก็ได้ติดตามบ้างเหมือนกันค่ะแม้รายการนี้ไม่มีใครติดตามมันก็มันก็ต้องติดตามอยู่แล้วเนาะมัน
เพื่อนดาราก็เห็นก็มาแซวมาคอมเมนต์มาแบบอะไร
อ่าว่า
เต็มเลย
กัน
ขนาดเพื่อนๆยังคิดว่าใช่เลย แต่ว่าซูโม่เขาอ้วนนะดูเดียเขาไม่ได้อ้วนขนาดนั้น เขาตัวเล็ก
แล้วก็ก็ตอบว่าก็ก็ไม่รู้สินะ <laughs> ก็ต้องติดตามรายการดูนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมลูก
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปดาวกันแล้วค่ะไปดาวย่า
นี่แหละวันนี้เลย
วันนี้เลย พักก่อนนะพักก่อนนะ
อ่ะอินเสิร์ต
ขี่คอหน่อยเร็วขี่คอแม่หน่อยเร็ว ขี่คอแม่หน่อย
เอาลงมา พี่เล่นยิ้มหน่อย
ดีแล้ว มาพี่เก๋มาอ่ะป้าฝากของ
เปิดการก่อนนะคะพี่พอได้ไหม
เออส่งจูบส่งจูบ
พี่แมทค่ะขอกล้องนะคะหนึ่งสอง พี่นะคะพี่แมทขอสายตานะคะพี่เดียสายตาค่ะหนึ่งสอง
โอเคฝั่งนี้ด้วยค่ะพี่เดียฝั่งนี้ด้วยค่ะ ฝั่งนี้ด้วยค่ะพี่เก๋ฝั่งด้วยนะ
กล้องนี้ก่อนค่ะกล้องนี้ก่อนนะ อาหารนี้นะคะ
มา
ต่อกล้องนี้ค่ะต่อกล้องนี้นะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
พี่ยายบอกให้เต้นกินไปเลย
พี่เดียครับผมกลางเลยครับ หนึ่งสองครับ
น่ารัก
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ไปจับเลย
สวัสดีครับ
โมว่า
พี่เดียพี่แมทขออีกทีได้ไหมคะ